Relic off หน้าเหมือนไฟ relic เซอร์ใช่ relic เซอร์น่าจะโดน nerf แล้วก็น่าจะมี cooldown ด้วยครับ ถูกต้องเลยน่าโดน nerf มากๆใช่ มันโกงบอกเลยใช้คำนี้ได้เลยว่ามันโกงครับ ถ้าคุณจะให้ relic เซอร์โหดขนาดนี้คุณต้องเพิ่มเลือดผีขึ้นมาเป็นประมาณ600อ่ะ เอาไหมล่ะ เลือดผีต้อง600อ่ะ600ตอนจุด3แท่นอ่ะ ไอหมิง หายแล้วไอหมิง เขาแปลงแล้วตอน 14:20 นะครับ 14:20 ผีจะ skill มา ต้องระวังนะครับ เขาจะแปลงร่างแล้วครับตอนนี้ มาแล้ว แต่ไอเดียด้วยเมื่อวาน เรื่องสวดพิธีเหรอ โอ้ยก็อ่านแชทอยู่ไหมเวน ฮู้ คนนี้ไม่แปลงร่างเลยเหรอ คนนี้เขาไม่แปลงร่างเลยอ่ะฮัลโหล มันจะเดินไล่ผมอย่างนี้เลยเหรอ ก็เกินไปไหมเพื่อน โรยแผลก็ได้อย่างเงี้ย โอ้เย่ มาแล้วจ้า ฉีกแล้วจ้า แปลงร่างวะผมยังไม่ฉีกทั้งนั้น ออกไปไล่คนอื่นต่อ ไหนยา เฮ้ยสวย ขอบคุณมาก วิ่ง เสนอไอเดียด้วยนะเรื่องสวดพิธีกี่เครื่องเสร็จไปผีจะเช็ดเลือดไวขึ้นเรื่อยๆตามที่มันวิธีเสร็จ เฮ้ยก็ดีนะ เดี๋ยวนี้มีเครื่องรางเข้ามาเกี่ยวข้องมันก็เหนื่อยจริง เฮ้ย ว้าเพื่อนแตก มันแตกของ อะไรยืนเฝ้าหรอ งา ยังไงจะเอาวิญญาณหรือจะเอาวิญญาณหรือจะเอาเครื่องเพื่อให้เลือกผมให้คุณเลือก เอาวิญญาณวะ วิญญาณผมก็วิ่งยาว ยาวตามหน้าเหลืองก็วิ่งยาว วิ่งยาว วิ่งยาว ก็มุดท่อแล้วก็โดด มาได้มาได้ไล่เปล่าไล่เปล่า โอ้ยกล้องขึ้นมือ ตีมา แล้วก็เช็ดเลือดไปยาวๆนะจ๊ะผมไปแล้วครับเพื่อนๆ เออแล้วผมได้ยาผมเติมเลยแล้วกัน ผมไปเล่น เฮ้ยมองหลังวะเนี่ยปิดประตูเฉยนะ เฮ้ยแล้วมันพุ่งขวดได้ไงอ่ะขี้โกง อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม ผมดึงให้ อุ้ยแล้วเพื่อนเอาเหรอ ผมเพื่อน ผมนึกว่าเพื่อนจะหายา ไม่มีของตีละ ของ แย่แล้ว ไม่มีของตีเลยนะเพื่อนตอนเนี้ย ไหนวะเพื่อนอยู่ไหนวะ ตีมาตีมา ผมต้องบอกบัตรลัดให้เพื่อนละ โอ้โหนี่จัง ดึงให้เพื่อนดึงให้ดึงให้ผมดึงให้ มันไปทางนั้นมันไป ระวังนะระวังนะ หวานเจี๊ยบเจี๊ยบขึ้นห้องเลือดหรอ ขึ้นมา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  ทันปะน่ะ อู้
ป่านนี้เมียที่บ้านผืนตากรอแล้วมั้งเนี่ย
นี่จัง ทำไรอ่ะ รูปเลยแล้วกันนะเพื่อนเล่นอยู่นั้นใช่ปะ มันจะตายแล้วดิ มาเพื่อน เพื่อนผมมาช่วยแล้วเพื่อน เพื่อน เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนโดนเหรอขึ้นมาขึ้นมา กูเอาเลยกูเอาเลยแล้วกันกูตายแทนได้มาดิเอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า แล้วกูเอาอุ้ยกูเอาสองหมัดแค่นั้นนี่จังเอาดิหมัด เอาดิโหกลัวอะไรอ่ะ ต่อยไปสองหมัดแล้วเนี่ยโห ไหวปะเนี่ยจัง วนมาหาแล้วเนี่ยวนมาหาแล้ว เออ เฮ้ยไอเวน อยู่ดิเพื่อน กูเนียนไงเฮ้ยเชี่ยมันหันมาเห็นแย่ละ เฮ้ยแต่มันหน้าแดงว่ะแย่ว่ะ จังหวะนึงอยู่เนาะ เออ เป็นงั้นถึงมือผมตลอดเลยนี่จังนี่ไม่ไหวเลยนะ